สวัสดีค่ะ โรงงานดอยช้างค่ะ วันนี้เราจะมา พาชมนะคะ ดอกกาแฟนะคะ ดอกกาแฟสามารถทำได้หลายรูปแบบนะคะ เอามาทำเป็นชาหรือเป็นอาหารก็ได้นะคะ วันนี้เราจะพามาเก็บดอกกาแฟนะไปทำเป็น Coffee Blossom สลัดนะคะ สามารถชมได้ใกล้ๆได้เลยนะคะวิธีการเก็บนะคะ ไม่ให้ ดอกช้ำหรือว่า ให้ผลออก ต่อนะคะ เก็บแบบนี้นะคะ แล้วก็ใส่ในตะกร้าเลยค่ะ ยอดสามารถนำไปทานได้นะคะ ยอดดอกตัวนี้ ค่ะ สลับดอกกาแฟนะคะ1ปีจะออก1ครั้งนะคะ ในการ เก็บดอกกาแฟนะคะ หรือว่าเนี่ยค่ะ เราจะเห็น ค่ะ จะเป็นช่วงในเดือนของ ฤดูหนาวค่ะ จะเป็นช่วงประมาณเดือนมกราคมกุมภาพันธ์อย่างเงี้ยค่ะ ที่ดอกมันจะออกมาแบบสีค่ะ จะมีกลิ่นหอมค่ะ คล้ายๆ ดอกจำปาหรือจำปีอะค่ะ
เราจะมา
นี่ค่ะ เรียบร้อยค่ะ เราก็จะนำไปทำอาหารต่อนะคะ ถึงจะแบบ เขาเรียกว่าถึงจะ
ดอยช้างมายังไง
สามารถ search ในเพจนะคะ โรงงานดอยช้างเราค่ะ สามารถเข้ามาเยี่ยมชมได้ค่ะ แล้วก็จะมีหน้าร้านเป็นร้านกาแฟค่ะ ก็จะมีพนักงานต้อนรับให้ข้อมูลในการจะเที่ยวชม ในส่วนของโรงงานเราค่ะ ขอบคุณนะคะ